สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ใหญ่แหวงแชนแนลมาอีกคือเก่าครับ กินข้าวเช้าสวยเติบครับพี่น้อง มีส้มปลาโดแล้วก็แกงฟักทองใส่ปลานะครับพี่น้อง ก็มีแจ่วมีลวกผักส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายนะครับ มากินแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อที่กดติดตามช่องใหญ่แหวงแชนแนลนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกผู้ทุกคน รัฐบาลลาวเมื่อคืนช่องแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยนะครับเด้อ 08 เข้าตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอานะครับ ส่ำนี้ละนะครับ บ่อยากเว้าหลายนะครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ตักมาฮ้อนๆ เลยพี่น้อง มาเลย มาเลย มีแจ่วปลาแดกครับ แจ่วพริกป่นใส่ปลาแดก นี่ส้มปลา ส้มปลาโดครับ อันนี้แกงปลา เส้นกระดูก กระดูกปลา ว่าง่ายๆ ใช่ไหม กระดูกปลาโดแล้วพี่น้อง <coughs> มะเขือต้ม พี่น้อง เขือต้ม เขือต้ม อันนี้หมากกระเจี๊ยบแก่จักหน่อยพี่น้อง กินในมันออก ยังว่าได้ไงกินในมัน ในมันก็แซ่บดีพี่น้อง เขาทานอยู่นี่ คือไข่แมงดา <laughs> ผู้มากกว่าเนาะ เป็นคือไข่แมงดาพี่น้อง แซ่บอยู่ จ้ำแจ่วปลาแดก ซดน้ำ คันกินข้าวบ่แซ่บก็ปรึกษา อสม. ครับ ไปหาหมอเท่านั้นพี่น้อง คันปรึกษา อสม. เพิ่นวินิจฉัยบ่ถืกก็ต้องไปหาหมอ แซ่บดีพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อนะครับ แมงวันมีอยู่ โอ้ ส้มปลาโดครับเนี่ย แซ่บๆ นี่ครับ ส้มกำลังส้มพอดี ยายเราเห็นไหมนะครับ แซ่บเลย <coughs> กำลังส้มพอดีนะ ส้มพอดี ส้มพอดี แซ่บเลยนะ ยังสดยังแซ่บ โอ้ ยังฮ้อนอยู่ เอาแขนเสียเสียดรถ ส้มปลาครับ โอ้ย แมงวันเลย ยังไม่ขี่ใส่คำเขากูนะ เออ ผู้ใดมาอีกเนาะพี่น้องเอ้ย มีคนมาหาพี่น้อง